ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวนักรบ สอง บี ทุกท่าน โดยเฉพาะคนที่เตรียมสอบท้องถิ่นที่อยากจะรับราชการท้องถิ่นให้ได้ในปีนี้นะครับ วันนี้พบกับแอดมินลูกชาวนานะครับ เอาเกร็ดความรู้ดีๆ เอาข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการสอบท้องถิ่นนะครับ มาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของแอดมินไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับอ่ะเรามาเข้าเนื้อหากันเลย หลายคนคงทราบแล้วนะครับว่าการสอบท้องถิ่นเนี่ยเขาจะแบ่งนะครับเป็นทั้งหมดสิบเขตนะครับทั่วประเทศแบ่งเป็นเขตเพราะอะไรครับแบ่งเป็นเขตก็เพื่อที่จะให้มันง่ายในการจัดสอบง่ายในการบริหารจัดการตำแหน่งง่ายในการเรียกบรรจุเรียกใช้บัญชีนะครับอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานเลยในการแบ่งเขตสิบเขตทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อเราเลือกเขตที่จะสอบแล้วนะครับอ่ะบางเขตเนี่ยอาจจะมีประมาณเจ็ดจังหวัดแปดจังหวัดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยในเขตนั้นๆเนี่ยนะครับจังหวัดที่เป็นสนามสอบเนี่ยมันเป็นเป็นจังหวัดไหนบ้างนะอ่ะทีนี้เราลองไปดูไหนล่ะอ่ะโอเคนี่นะครับวันนี้ผมได้สรุปมานะครับได้ไปค้นหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตมาสถิติเก่าๆนะครับเป็นสถิติของปีหกสิบกับปีหก หกสองนะครับในการสอบอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลกลุ่มจังหวัดนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าภาคกลางเขตหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าประกอบไปด้วยจังหวัดเท่านี้นะจริงๆมันเยอะกว่านี้เพียงแต่ว่าไอ้ที่ผมเอามาเนี่ยมันคือสนามสอบนะครับมันคือสนามสอบที่เอ่อเป็นที่เขาใช้จังหวัดเหล่านี้เนี่ยนะครับเคยเป็นสนามสอบมาก่อนแล้วนะครับเพราะมีน้องๆหลายคนเนี่ยถามผมมาว่าเออภาคกลางเขตหนึ่งสอบจังหวัดไหนบ้างภาคใต้ต้องสอบจังหวัดไหนคะนะครับขอตอบด้วยข้อมูลตรงนี้แล้วกันซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ตายตัวในการสอบปีหกสี่ที่จะมาถึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีการจัดสอบจริงๆนะครับจังหวัดมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่หน่วยงานผู้จัดเนี่ยเขาจะบริหารจัดการนะครับแล้วแต่เขาจะบริหารจัดการสนามสอบจะอยู่ที่ไหนบ้างนะครับภายในจังหวัดนั้นก็อาจจะอย่างเช่นมหาลัยนะครับโรงเรียนใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่มีอาคารที่มีสถานที่ที่มีที่มีห้องสอบนะครับเขาก็อาจจะใช้เป็นสสนามสอบได้ ซึ่งถ้าจะถามว่าพี่ถ้าหนูสอบนักวิเคราะห์ ภาคกลางเขตหนึ่งเนี่ยจะได้สอบเอ่อจังหวัดไหนสอบที่ไหนอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ ลึกเกินไปนะครับผมเอาแค่ว่า สนามสอบ จังหวัดไหนบ้างที่เคยเป็นสนามสอบในกลุ่มเขตจังหวัดนั่นเองนะครับเอามาให้ดูอ่ะภาคกลางเขตหนึ่งนะครับก็เนี่ยฮะ นนทบุรีปทุมธานีอยุธยานะครับแล้วก็สระบุรีของปีหกสิบนะ ส่วนปีหกสิบสองนั่นก็คือ ยังใช้สามจังหวัดเหมือนเดิมนะครับไม่มีสระบุรีนะครับ อ่ะทีนี้ของภาคกลางเขตสองนะครับเห็นไหมฮะก็จะเป็นพวกนี้ฮะชลบุรีฉะเชิงเทราระยองสมุทรปราการแล้วก็ปราจีนบุรี ส่วนปีหกสิบสองนั้นก็ตัดปราจีนออกไม่มี นะครับ ภาคกลางเขตสามก็ ทั้งสองปีเลยนะครับใช้ สถานใช้จังหวัดสอบเดียวกันเลย นั่นคือนครปฐม กาญจนบุรีเพชรบุรีราชบุรีแล้วก็ สุพรรณบุรีนะครับห้าจังหวัด ส่วนภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ทั้งปีหกสิบและหกสิบสองในของภาคกลางเขตหนึ่งนี้นะก็จะใช้ ขอนแก่นนะครับ นครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็มหาสารคามเป็นจังหวัดศูนย์สอบนะครับซึ่งทั้งปีหกสิบแล้วก็หกสิบสองก็ใช้เหมือนกันเลย ส่วนอีสานเขตสอง นะครับปีหกสิบนั้นก็จะมี ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลแล้วก็ยโส ส่วนปีหกสิบสองนั้นก็ไม่มียโสนะครับ อ่ะแล้วก็ อีสานเขตสามนะครับก็มีอุดรธานีหนองคายหนองบัวลำพูสกลนครแล้วก็จังหวัดเลยส่วนในปีหกสิบสองนั้นก็จะไม่มีจังหวัดเลยนะครับ ทีนี้มาดูภาคเหนือครับภาคเหนือเขตหนึ่งนะ ก็ จะมีเชียงรายเชียงใหม่พะเยาแพร่ลำปางลำพูนนะครับหกจังหวัดส่วนในปีหกสิบสองนั้นก็ตัดลำพูนออกนะครับไม่มี นะครับก็จะเป็นห้าจังหวัด ส่วนภาค ภาคเหนือเขตสองนะครับมาดูก็จะมีเนี่ยฮะกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตร พิษณุโลกสุโขทัยแล้วก็ในปีหกสิบสองก็เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับปีหกสิบเอ็ดเลย ขอไปครับปีหกสิบกับปีหกสิบสองก็คือเหมือนกันเลย ส่วนเอ่อภาคใต้นะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นชุมพร นครศรีธรรมราชแล้วก็สุราษฎร์ธานีอันนี้คือภาคใต้เขตหนึ่งนะครับ ก็จะใช้จังหวัดสามจังหวัดนี้เหมือนกันทั้งสองปีทั้งปีหกสิบแล้วก็ปีหกสิบสองส่วนภาคใต้เขตสองนะครับก็ ปีหกสิบนี่ก็จะเป็นจังหวัดตรังแล้วก็สงขลานะครับส่วนปีหกสิบสองนะครับภาคใต้เขตสองก็คือเพิ่มมา สองจังหวัดนั่นก็คือพัทลุงกับสตูลสตูลนะครับขออภัย เห็นไหมครับ คุณสังเกตว่าอะไรครับสังเกตว่า ในการเลือกจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยที่มาเป็นสนามสอบเนี่ย เขาจะพยายามเลือกนะครับจังหวัดที่มัน มีอาจจะมีมหาลัยใช่ไหมฮะมีมหาลัยมีโรงเรียนใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอะไรครับมัน มันสะดวกสบายในการจัดสอบนะครับมันสะดวกสบายในการจัดสอบซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ปีหกสี่ นะครับเขาก็อาจจะใช้จังหวัดพวกนี้แหละนะครับกลุ่มจังหวัดเหล่านี้แหละเป็นสนามสอบเหมือนเดิม นะครับอาจจะใช้อาจจะเพิ่มหรืออาจจะลดก็แล้วแต่เขาบริหารจัดการเพียงแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมเอามาให้ดูเพื่อให้เป็น แนวทางให้เรามีข้อมูลนะครับให้เรารู้ว่าถ้าเราลงนะครับสมมุติเราลงภาคเหนือเขตหนึ่งนะครับเราก็จะได้ได้รู้แล้วแหละว่า เราอาจจะได้สอบ นะครับ จังหวัดประมาณนี้ซึ่งมันเคยเป็น สนามสอบมาแล้วนะครับเราอาจจะได้วางแผนการเดินทางมีข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมตอบไม่ได้นะว่า สอบตำแหน่งนี้จะได้ไปสอบจังหวัดไหนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีความแน่นอนนะครับมันแล้วแต่หน่วยงานผู้จัดเขาบริหารจัดการนะครับ อันไหนที่มันพอจะเป็นข้อมูลได้ผมก็เอามาหยิบยื่นให้นะครับเอามาใส่เป็นความรู้ให้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของลูกชาวนานักล่าฝันไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนมีความฝันครับสิ่งที่จะทำให้ความฝันกลายเป็นความจริงคือการลงมือทำนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าใครมีข้อสงสัยใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ